Ajazz AK แปดสองศูนย์ Max Plus แอล ซี ดี Mechanical Keyboard ไร้สายมาพร้อมกับแบต แปดพัน มิลลิแอมป์คีย์บอร์ดขนาดกระทัดรัดขนาด แปดสิบสอง คีย์ ดีไซน์เรียบหรูดุดันเหมาะกับสายเกมเมอร์และสายทำงาน ให้ทุกการกดของคุณมีความแม่นยำและเสียงที่นุ่มละมุน ไม่รบกวนเวลาที่คุณเล่นเกมหรือสตรีมมิ่ง มาพร้อมกับ Mylar Switch ที่ได้รับการออกแบบจากทาง Ajazz คีย์บอร์ดยังรองรับสวิตช์แบบ สาม pin และสวิตช์แบบ ห้า pin เหมาะสำหรับคนที่ชอบ custom คีย์บอร์ดออกแบบและเปลี่ยนปุ่มได้แบบตามใจชอบในสไตล์ของคุณ คีย์บอร์ดยังรองรับระบบ Windows และระบบ Mac และ ยู เอส บี แบบมีสาย และ Bluetooth และ Wireless สองจุดสี่ และยังมี key knob เพิ่มเสียงลดเสียงเหมาะสำหรับสายออกแบบและสายทำงาน AK แปดสองศูนย์ Max Plus ยังสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับในการปรับแต่งค่าต่างๆ คีย์บอร์ดของทาง Ajazz นะครับผมมันจะมีหลายรุ่นมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องดาวน์โหลดให้ถูกรุ่นนะครับผมสำหรับซอฟต์แวร์นะฮะอันนี้มารุ่นนี้เลย AK แปดสองศูนย์ Max แอล ซี ดี นะฮะกดดาวน์โหลดเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมก่อนจะติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับผมให้เราเปลี่ยนระบบเป็น ยู เอส บี ก่อนนะครับผมแล้วก็เสียบสายด้วยล่ะไม่งั้นซอฟต์แวร์จะหาคีย์บอร์ดไม่เจอนะครับแล้วก็กดติดตั้งเลยครับผมกด next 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 ไปเลยอันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บติดตั้งง่ายๆนะครับผมแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วอ้าวปึ๊บ finish ในตัวซอฟต์แวร์นะครับผมเราสามารถที่จะเปลี่ยนค่าปุ่มต่างๆได้นะครับผมหรือไม่ก็ตั้งเป็นโปรไฟล์ของเราเองได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้นะครับผมจะเป็นโปรไฟล์นะครับผมที่เขามีสำเร็จเอาไว้ให้แล้วนะฮะเราสามารถที่จะกดใช้ได้เลย หรือไม่ก็ตั้งเป็นค่าส่วนตัวก็ได้นะนี่เปลี่ยนเลขสองให้เป็นเลขสามเปลี่ยนเป็นตัว A ตัว B อะไรก็แล้วแต่เลยครับผมเออแล้วแต่สไตล์นะครับผมแล้วก็อย่าไปกดมั่วแล้วครับผมเดี๋ยวมันจะเละนะในส่วนนี้ก็จะเป็นระบบ macro นะครับผมสามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนค่าต่างๆได้เลยนะครับผมแบบตามใจชอบนะฮะ ถัดไปก็จะเป็นฟังก์ชันในการเปลี่ยนระบบไฟนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกหลายอย่างเลยนะฮะนี่ไฟแบบนู้นแบบนี้อ่าแบบ rolling อ่านี่ครับผมอ่า colorful อะไรก็เลือกไปเลยนะฮะนี่เห็นเปล่าพอเปลี่ยนปุ๊บออกตรงนี้ปั๊บเลยครับผมโอ้โหนี่ก็ได้ว่าไฟออกมาแบบ real time จริงๆเลยนะครับผมเฮ้ยแล้วก็ในส่วนนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของอัปโหลดรูปภาพนะครับผมต้องเป็นไฟล์ GIF เท่านั้นนะครับผมถึงจะใช้งานได้นะฮะอันนี้สามารถอัปโหลดได้นะครับผมเป็นไฟล์เคลื่อนไหวนะนี่ไงล่ะออกมาแล้วครับผมรู้สึกว่าจะต้องดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ให้ถูกตัวด้วยนะครับผมไม่งั้นมันจะไม่สามารถที่จะอัปโหลดไฟล์รูปภาพเข้าไปในตัวคีย์บอร์ดได้นะฮะก็ถ้าไม่รู้ว่าจะดาวน์โหลดตัวไหนนะครับผมก็ดาวน์โหลดตัวที่ผมดาวน์โหลดตามคลิปนี้เลยฮะอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะฮะในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปรับแต่งสีปุ่มนะฮะ อ่าอันนี้เราสามารถที่จะกำหนดได้เลยนะครับผมลายปุ่มเลยนะฮะว่า W เป็นสีแดง A เป็นสีแดงอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่เห็นปะจัดไปเลยครับผมตามใจชอบ อันนี้เป็นระบบ music นะครับผมก็คือเวลากดแล้วนะครับผมก็แสงไฟก็จะวิ่งตามเสียงเพลงนะฮะอือโคตรเจ๋ง แล้วก็สุดท้ายนี่ครับผมรูปฟันเฟืองจะเป็นการเปลี่ยนค่าตั้งค่าพื้นฐานทั่วไปนะครับผมเช่นการเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษสาอืมก็มีแต่อังกฤษกับ China นะฮะ <laughs> อังกฤษนะครับผมดีแล้ว สนใจคีย์บอร์ด Ajazz AK แปดสองศูนย์ Max Plus แอล ซี ดี ก็ซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ ในร้านจะมีสินค้าลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่กดซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเว็บไซต์ของทาง Ajazz และช่อง YouTube ของทาง Ajazz เพื่อจะไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากทาง Ajazz กดเลยกดเลย